คุณเคยเห็นใครบางคนที่มักอยู่คนเดียว ในทุกสถานการณ์ไหม ในงานเลี้ยงพวกเขาอาจยืนอยู่มุมหนึ่งเงียบๆหรืออาจเดินออกไปทำอะไรคนเดียวในวันหยุดพวกเขาอาจเลือกไปเดินเล่นอ่านหนังสือหรือทำกิจกรรมต่างๆ โดยไม่มีเพื่อนร่วมทางหลายคนมักคิดว่าคงเหงาแย่เลย หรือทำไมไม่อยู่กับคนอื่น แต่จริงๆแล้วสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจคือการอยู่คนเดียว ไม่ได้เกิดจากความเหงา แต่เกิดจากความเข้าใจตัวเอง และโลกอย่างลึกซึ้งคนเหล่านี้ ไม่ได้หลีกหนีสังคมแต่กำลังเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ และนี่คือเหตุผลที่พวกเขามักดูสงบมั่นใจ และคิดรอบคอบกว่าคนทั่วไป ลองนึกภาพว่าคุณอยู่ในวันที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน คนรอบตัวพูดไม่หยุดโทรศัพท์สั่นตลอดเวลาและความคาดหวังจากสังคมกดทับอยู่บนบ่าคุณตลอดเวลาในสถานการณ์แบบนี้ส่วนใหญ่คนเรามักสับสน ตัดสินใจผิดพลาด หรือเสียสมาธิแต่คนที่ชอบอยู่คนเดียว พวกเขาใช้เวลานั้นอยู่กับตัวเองฟังความคิดตัวเองพิจารณาอารมณ์ของตัวเอง และถามตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่ฉันอยากทำจริงๆ หรือเป็นเพราะคนอื่นคาดหวัง การอยู่คนเดียวช่วยให้พวกเขามองโลกได้ชัดเจนกว่าคนที่หมกมุ่นอยู่กับเสียงรบกวนของสังคม เพราะเมื่อไม่มีใครมากดดันความคิดของพวกเขาจึงบริสุทธิ์ และลึกซึ้งมากขึ้น พวกเขาเข้าใจว่าความสุขไม่ได้มาจากจำนวนเพื่อนหรือเสียงหัวเราะรอบตัวแต่เกิดจากความสงบภายในและความเข้าใจตัวเอง ยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าเพื่อนคุณชวนไปงานปาร์ตี้ใหญ่ ส่วนใหญ่คนทั่วไปมักไปเพราะไม่อยากพลาด หรือกลัวเพื่อนจะมองว่าแปลก แต่คนที่ชอบอยู่คนเดียวจะถามตัวเองว่า ฉันอยากไปจริงๆ หรือแค่ไปเพราะคนอื่นบอกว่าต้องไป การตั้งคำถามนี้ทุกครั้งทำให้พวกเขาเลือกใช้ชีวิตตามความต้องการของตัวเองไม่ใช่ความคาดหวังของใคร อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือการอยู่คนเดียว ไม่ได้ทำให้ชีวิต พวกเขาเหงา ในทางตรงกันข้ามมันเป็นโอกาส ให้พวกเขาฝึกความคิดสร้างสรรค์ และพัฒนาตัวเองคนเหล่านี้มักมีเวลามาก พอที่จะอ่านหนังสือจดบันทึกความคิดทำสมาธิหรือวางแผนชีวิต ระยะยาวการอยู่คนเดียว เป็นเหมือนการให้ของขวัญกับตัวเองเวลาและโอกาสในการเติบโต และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องทางทฤษฎีคนที่ชอบอยู่คนเดียวหลายคนมีความสามารถพิเศษ ในการสังเกต และเข้าใจคนอื่น พวกเขามีความสามารถในการสื่อสาร และสร้างความสัมพันธ์คุณภาพสูง เพราะพวกเขาเข้าใจคุณค่าของเวลาและความสัมพันธ์จริงๆ พวกเขาไม่ต้องมีเพื่อนจำนวนมาก แต่มีคนที่เหมาะสม และเข้าใจพวกเขาจริงๆ ดังนั้นถ้าคุณอยากเรียนรู้วิธีคิดแบบคนที่ชอบอยู่คนเดียว คุณจะได้เห็นว่าการอยู่คนเดียว ไม่ได้เป็นข้อจำกัด แต่เป็นทางลัดสู่ความฉลาดทางจิตใจ การเข้าใจตัวเอง และชีวิตที่มีความสงบ และสมดุล ในคลิปนี้เราจะพาคุณเจาะลึกโลกของคนที่ชอบอยู่คนเดียวตั้งแต่ การจัดการอารมณ์และความเหงา การคิดเชิงลึกและการวางแผนชีวิต การเลือกคบคนอย่างระมัดระวัง และวิธีสร้างความสุขด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งใคร เพราะบางครั้งความฉลาดที่แท้จริงไม่ได้มาจากการตามคนอื่น แต่เกิดจากความสงบ และความเข้าใจตัวเองเมื่ออยู่คนเดียว ข้อหนึ่ง ความสงบคือพลัง หลายคนมักมองว่าการอยู่คนเดียวคือการเหงา แต่สำหรับคนที่ชอบอยู่คนเดียวความสงบคือพลังที่แท้จริง การอยู่คนเดียวทำให้พวกเขามีเวลาทบทวนความคิดของตัวเองโดยไม่ถูกรบกวน จากเสียงภายนอกหรือแรงกดดันจากสังคม ลองนึกภาพคนที่นั่งอยู่คนเดียว ในสวนสาธารณะล้อมรอบด้วยเสียงนกร้อง และลมพัดเบาๆเขาอาจจะไม่ได้พูดกับใครแต่ในใจเขากำลังประเมินเป้าหมายชีวิตของตัวเองคิดถึงสิ่งที่ทำสำเร็จและสิ่งที่ต้องปรับปรุงเขารู้สึกสงบแต่ในความสงบนั้นกลับเต็มไปด้วยพลังในการคิดพลังในการวางแผนและพลังในการตัดสินใจ ความสงบยังช่วยให้คนที่อยู่คนเดียวไม่ตอบสนองต่ออารมณ์ชั่ววูบเช่นความโกรธความหงุดหงิด หรือความกังวลพวกเขาสามารถถอยออกมาสังเกตความรู้สึกของตัวเอง และเลือกวิธีตอบสนองที่เหมาะสมแทนที่จะถูกดึงไปกับอารมณ์ของผู้อื่น หรือสถานการณ์ ตัวอย่างเช่นคนที่อยู่คนเดียวอาจเจอเพื่อนพูดจาไม่ดีใส่ แต่แทนที่จะโต้ตอบด้วยความโกรธทันทีเขาจะใช้เวลาสักครู่ประเมินสถานการณ์ถามตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นต้องโต้ตอบไหม หรือสิ่งนี้มีผลกับชีวิตฉันจริงๆหรือเปล่า การสงบนิ่งแบบนี้ทำให้พวกเขามีพลังทางอารมณ์ และจิตใจที่คนอื่นมักขาดไป ข้อ สอง การอยู่คนเดียวคือการพัฒนาตัวเอง การอยู่คนเดียวไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่คือโอกาสทองในการพัฒนาตัวเองคนที่ชอบอยู่คนเดียวมัก ใช้เวลานี้เพื่อสังเกตตัวเอง และตั้งคำถามกับความคิดของตัวเอง ตัวอย่างเช่นเมื่อทำงานพลาดคนทั่วไป อาจโทษคนอื่น หรือสถานการณ์แต่คนที่อยู่คนเดียว จะถามตัวเองว่า ฉันทำอะไรผิดไป ฉันเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ได้บ้าง การถามตัวเองแบบนี้ซ้ำๆทำให้พวกเขามีการเติบโตทางจิตใจ และสติปัญญาเร็วกว่าคนทั่วไป นอกจากนี้การอยู่คนเดียว ช่วยให้พวกเขาฝึกความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง พวกเขาไม่สามารถโทษใครหรือพึ่งใครได้ทั้งหมดทุกความสำเร็จ หรือความล้มเหลว ต้องผ่านตัวเองก่อนการฝึกแบบนี้ทำให้เกิดความเข้มแข็ง และความชาญฉลาด อีกมุมหนึ่งการอยู่คนเดียวยังช่วยให้พวกเขามีเวลาในการคิดเชิงสร้างสรรค์ พวกเขาอาจวาดรูปเขียนหนังสือหรือสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆ การมีเวลาคิดอย่างลึกซึ้งโดยไม่มีเสียงรบกวนทำให้ความคิดใหม่ๆ เกิดขึ้นง่ายกว่า และนี่คือวิธีที่คนชอบอยู่คนเดียวพัฒนาความสามารถและสร้างความแตกต่าง ข้อ สาม การจัดการอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญ คนที่ชอบอยู่คนเดียวมักมีความสามารถพิเศษ ในการจัดการอารมณ์ เพราะพวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง โดยไม่พึ่งพาคนอื่น เมื่อเจอสถานการณ์ตึงเครียด หรือเจอความผิดหวังพวกเขาไม่รีบตอบสนองทันทีแต่ใช้เวลาสังเกต และประเมินอารมณ์ของตัวเอง ลองนึกภาพสถานการณ์ คุณถูกเพื่อนร่วมงานตำหนิในที่ประชุมคนทั่วไป อาจโกรธและตอบกลับทันทีแต่คนที่อยู่คนเดียวจะถอยออกมาสังเกตความรู้สึกของตัวเองก่อนพวกเขาอาจถามตัวเองว่า ฉันโกรธเพราะอะไร หรือฉันควรทำอย่างไรที่จะไม่ทำร้ายตัวเอง และยังรักษาความสัมพันธ์ การฝึกจัดการอารมณ์แบบนี้ทำให้คนที่อยู่คนเดียว ยืดหยุ่น ทางจิตใจสูงพวกเขาไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำลายการตัดสินใจ และสามารถมองสถานการณ์ได้อย่างชัดเจนกว่าคนทั่วไปความสามารถนี้ไม่ได้เกิดจากโชคแต่เกิดจากการอยู่กับตัวเอง และเรียนรู้การเผชิญหน้ากับความรู้สึกทุกวัน นอกจากนี้การจัดการอารมณ์ยังช่วยให้พวกเขารักษาความสัมพันธ์ได้ดีกว่า เพราะพวกเขาไม่ถูกความโกรธ หรือความหงุดหงิดของผู้อื่น ดึงไปด้วยคนที่อยู่คนเดียวมักรู้ว่าการตอบสนองด้วยอารมณ์จะนำมาซึ่งความเสียหายแต่การตอบสนองด้วยสติจะสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ข้อ สี่ การคิดเชิงลึกและการวางแผน อีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นของคนที่ชอบอยู่คนเดียว คือความสามารถในการคิดเชิงลึก และวางแผนชีวิตการมีเวลาอยู่กับตัวเองทำให้พวกเขาสามารถประเมินเป้าหมาย และวิธีการอย่างละเอียดแทนที่จะตัดสินใจเร็วๆตามความรู้สึกหรือความคาดหวังของสังคม ตัวอย่างเช่นก่อนจะเปลี่ยนงานคนทั่วไป อาจตัดสินใจเพราะเงินเดือนสูงหรือเพราะเพื่อนบอกว่าดีแต่คนที่อยู่คนเดียวจะถามตัวเองว่า สิ่งนี้สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตฉันหรือไม่ การเปลี่ยนแปลงนี้มีผลกระทบต่อชีวิตในระยะยาวอย่างไร สิ่งที่ฉันเสียไปและได้มาคุ้มค่าหรือไม่ การคิดแบบนี้ทำให้พวกเขาตัดสินใจอย่างรอบคอบ และลดความเสี่ยงความสามารถในการวิเคราะห์ลึกๆนี้ ไม่ได้เกิดจากการเรียนรู้ในห้องเรียนแต่เกิดจากการอยู่คนเดียว และคิดซ้ำๆกับตัวเอง นอกจากนี้การวางแผนชีวิตแบบละเอียด ยังช่วยให้พวกเขามีความชัดเจนในเป้าหมาย และไม่หลงทางในชีวิต พวกเขารู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้ถึงเป้าหมาย และไม่ถูกสิ่งรบกวนภายนอกมาบั่นทอนความตั้งใจ ข้อ ห้า การเลือกคบคนอย่างระมัดระวัง คนที่ชอบอยู่คนเดียวไม่ได้เกลียดคนแต่เข้าใจคุณค่าของการเลือกคบคนพวกเขาไม่สนใจจำนวนเพื่อนแต่สนใจคุณภาพของความสัมพันธ์ พวกเขารู้ดีว่าเวลาของตนมีค่าและการเสียเวลากับความสัมพันธ์ ที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เป็นสิ่งที่ไม่ฉลาด ลองนึกภาพมีเพื่อนที่ชอบสร้างปัญหาพูดจาไม่ให้เกียรติ หรือคอยใช้คุณเป็นเครื่องมือคนทั่วไป อาจอยู่กับคนเหล่านี้เพราะกลัวโดดเดี่ยว แต่คนที่อยู่คนเดียวจะถามตัวเองว่า การอยู่กับคนนี้ช่วยให้ฉันเติบโตหรือไม่ เขาคนนี้ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นหรือแย่ลง การตัดสินใจแบบนี้ทำให้พวกเขามีวงมิตรภาพที่มีคุณค่าและเข้มแข็ง มิตรภาพเหล่านี้ไม่ได้เยอะแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจความไว้ใจและการสนับสนุน ซึ่งกันและกัน นอกจากนี้คนที่อยู่คนเดียวมักมีทักษะสังเกต และประเมินคนได้ดีพวกเขามองออกทันทีว่าใครมีเจตนาดีหรือไม่พวกเขาไม่รีบสนิทกับใครแต่ใช้เวลาเรียนรู้พฤติกรรม และเจตนาของผู้อื่น ก่อนการเลือกคบคนอย่างระมัดระวังนี้ช่วยป้องกันความผิดหวัง และลดความเสี่ยงทางอารมณ์ สรุปง่ายๆ คือการอยู่คนเดียว ช่วยให้พวกเขาไม่หลงทางในความสัมพันธ์ และสามารถสร้างวงมิตรภาพที่ช่วยสนับสนุนชีวิตให้เติบโตขึ้นอย่างแท้จริง ข้อ หก การรู้จักตัวเองลึกๆ การอยู่คนเดียวสอนให้คนเหล่านี้รู้จักตัวเองอย่างแท้จริง พวกเขาเรียนรู้ว่าอะไรคือความชอบความต้องการและสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิต ตัวอย่างเช่น เมื่อมีเวลาว่างพวกเขาอาจถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนนี้สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตไหม ฉันกำลังทำเพราะฉันอยากทำจริงๆ หรือเพราะคนอื่นคาดหวัง สิ่งไหนทำให้ฉันมีความสุขแท้จริง การตั้งคำถามเหล่านี้ซ้ำๆทำให้พวกเขาเข้าใจตัวเองลึกกว่าคนส่วนใหญ่ พวกเขารู้จุดแข็งจุดอ่อน และสามารถใช้ชีวิตโดยยึดตามความจริงของตัวเองไม่ถูกแรงกดดันจากสังคม หรือความคิดเห็นของคนอื่นมาครอบงำ ยิ่งอยู่คนเดียวมากเท่าไหร่การเข้าใจตัวเองก็ยิ่งชัดเจนขึ้น พวกเขาไม่ต้องคาดหวังหรือหาความยอมรับจากผู้อื่น แต่สามารถตัดสินใจและดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นใจ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่อยู่คนเดียวมักประสบความสำเร็จในชีวิตด้านต่างๆ แม้ จะไม่เป็นที่สนใจของสังคมจำนวนมาก เพราะพวกเขาเดินตามมาตรฐานของตัวเองไม่ใช่มาตรฐานของคนอื่น ข้อ เจ็ด ความคิดสร้างสรรค์เกิดจากความเงียบ หลายคนมักคิดว่าการสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยแรงกระตุ้นเช่นเสียงเพลงเบื่อคนหรือกลุ่มเพื่อนแต่คนที่ชอบอยู่คนเดียวกลับพิสูจน์ตรงข้ามพวกเขาใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือสร้างความคิด ตัวอย่างเช่น ศิลปินหลายคนที่ประสบความสำเร็จมักเลือกเวลาที่อยู่คนเดียว เพื่อรังสรรค์งานไม่ว่าจะเป็นการเขียนการวาดภาพหรือการคิดโปรเจกต์ใหม่ๆ เพราะความเงียบช่วยให้สมองมีพื้นที่ว่างสำหรับจินตนาการและเชื่อมโยงความคิดที่หลากหลายเข้าด้วยกัน ความเงียบยังช่วยให้คนที่อยู่คนเดียวฟังเสียงภายในตัวเองชัดเจน พวกเขาได้ยิน แรงบันดาลใจความคิดใหม่ๆ และแนวทางแก้ปัญหาที่มักถูกกลบด้วยเสียงรบกวนจากโลกภายนอก นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนที่ชอบอยู่คนเดียวมักมีไอเดียสร้างสรรค์มากกว่าคนที่อยู่กับกลุ่มคนบ่อยๆ เพราะพวกเขาเรียนรู้ที่จะใช้เวลาอยู่คนเดียว ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ข้อ แปด การอยู่คนเดียวสอนความอดทน ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไปและการอยู่คนเดียว ช่วยฝึกความอดทนต่อความเงียบความเหงา และความท้าทายคนที่ชอบอยู่คนเดียว ไม่รีบหาความสุข หรือความสนุกจากคนอื่น แต่เรียนรู้ที่จะรอรู้จักจัดการความต้องการและอยู่กับความรู้สึกของตัวเองได้ ตัวอย่างเช่นเมื่อเกิดความผิดหวังในชีวิตคนทั่วไป อาจรีบหาคนพูดคุยเพื่อปลอบใจ หรือหาทางลืมแต่คนที่อยู่คนเดียว จะใช้เวลาสังเกต อารมณ์ตัวเองค่อยๆประเมินเหตุการณ์และหาวิธีแก้ไขอย่างมีสติ ความอดทนแบบนี้ไม่ได้หมายถึงการทรมานตัวเองแต่คือการฝึกจิตใจให้แข็งแรง และทำให้สามารถเผชิญกับความท้าทายใดๆได้อย่างมั่นคง นอกจากนี้การฝึกอดทนยังช่วยให้พวกเขามีความสุขที่ยั่งยืน เพราะพวกเขาไม่ถูกดึงไปตามอารมณ์ชั่ววูบหรือความคาดหวังของผู้อื่น พวกเขารู้ว่าความสุขและความสำเร็จต้องผ่านกระบวนการรอคอยและความพยายาม ข้อ เก้า ชีวิตมีคุณค่าที่ตัดสินโดยตัวเอง สุดท้ายคนที่ชอบอยู่คนเดียวเข้าใจว่าคุณค่าของชีวิตไม่ได้มาจากคนอื่น แต่เกิดจากตัวเราเองพวกเขาไม่จำเป็นต้องหาความสุขจากคนอื่น หรือยืนยันคุณค่าของตัวเองจากสายตาผู้อื่น แต่สร้างชีวิตให้เต็มไปด้วยความหมายตามมาตรฐานของตัวเอง ตัวอย่างเช่นพวกเขาอาจไม่สนใจว่าเพื่อนสนใจอะไรหรือโซเชียลมีเดียจะชื่นชม หรือไม่แต่พวกเขาเลือกทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองเติบโตสนุก และรู้สึกมีคุณค่าเช่นเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เขียนบันทึกวางแผนชีวิต หรือทำโปรเจกต์ที่ชอบ คนเหล่านี้รู้ว่าชีวิตคือผลรวมของการตัดสินใจ และการกระทำของเราเอง พวกเขาไม่วิ่งตามความคาดหวังของสังคมแต่เดินตามทางที่เหมาะสมกับตัวเอง จึงมีความสุขมั่นคงและชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบและความสำเร็จ สรุปง่ายๆ คือคนที่ชอบอยู่คนเดียว ไม่ได้เหงาแต่มีความชัดเจนในชีวิตความคิดสร้างสรรค์ความอดทน และความเข้าใจตัวเอง ซึ่งทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยคุณค่าอย่างแท้จริง คนที่ชอบอยู่คนเดียว ไม่ได้เป็นคนแปลกหรือเหงาแต่เป็นคนที่เข้าใจตัวเอง และโลกรอบตัวลึกซึ้งกว่าใครพวกเขาใช้เวลาอยู่คนเดียว ไม่ใช่เพื่อหลีกหนีสังคมแต่เพื่อเรียนรู้การจัดการตัวเองการคิดอย่างลึกซึ้ง และการสร้างชีวิตที่มีคุณค่า ความสงบคือพลัง การอยู่คนเดียวช่วยให้พวกเขาเผชิญกับความคิดและอารมณ์ของตัวเอง โดยไม่ถูกรบกวนความสงบนี้เป็นพลังที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจเฉียบขาด ไม่ตอบสนองด้วยอารมณ์ชั่ววูบ และสามารถมองโลกได้อย่างชัดเจน การอยู่คนเดียวคือการพัฒนาตัวเอง การใช้เวลาสำรวจตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดตั้งคำถามกับตัวเอง และเข้าใจสิ่งที่สำคัญจริงๆ ในชีวิต พวกเขาฝึกความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง และพัฒนาความคิดสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง การจัดการอารมณ์ คนที่อยู่คนเดียวรู้วิธีควบคุมอารมณ์ไม่ปล่อยให้ความโกรธความหงุดหงิด หรือความผิดหวังมาครอบงำ การสังเกต อารมณ์ตัวเอง และตอบสนองด้วยสติทำให้พวกเขามีความยืดหยุ่นทางจิตใจสูง การคิดเชิงลึกและการวางแผนชีวิต การใช้เวลาอยู่คนเดียวช่วยให้พวกเขาประเมินเป้าหมายวางแผนชีวิต และตัดสินใจอย่างรอบคอบไม่หลงตามแรงกดดัน จากสังคมการคิดเชิงลึกนี้ทำให้พวกเขามีความชัดเจนในชีวิตและเส้นทางที่เดิน การเลือกคบคนอย่างระมัดระวัง พวกเขาเข้าใจว่ามิตรภาพคุณภาพสำคัญกว่าจำนวนมิตรภาพที่ดีช่วยสนับสนุนชีวิต ให้เติบโตการอยู่คนเดียว ช่วยให้สามารถสังเกต และเลือกคบคนที่เหมาะสมลดความผิดหวังและปัญหาความสัมพันธ์ การรู้จักตัวเองลึกๆ คนที่อยู่คนเดียวรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนและสิ่งที่สำคัญจริงๆ ในชีวิต พวกเขาเดินตามมาตรฐานของตัวเองไม่วิ่งตามความคาดหวังของคนอื่น และตัดสินใจชีวิตด้วยความมั่นใจ ความคิดสร้างสรรค์เกิดจากความเงียบ ความเงียบเป็นพื้นที่ให้สมองเชื่อมโยงความคิดการอยู่คนเดียว ช่วยให้เกิดไอเดียใหม่ๆ และแรงบันดาลใจพวกเขาใช้เวลานี้สร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์และมีคุณค่า การอยู่คนเดียวสอนความอดทน พวกเขาเรียนรู้ที่จะอดทนต่อความท้าทายความเหงา และความไม่แน่นอนการอดทนนี้ ช่วยให้ชีวิตมั่นคง และมีความสุขที่ยั่งยืน ชีวิตมีคุณค่าที่ตัดสินโดยตัวเอง สุดท้ายคนที่อยู่คนเดียวเข้าใจว่าคุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่คนอื่น แต่เกิดจากตัวเราเองพวกเขาสร้างชีวิต ให้เต็มไปด้วยความหมาย และเดินตามทางของตัวเองด้วยความมั่นใจและสงบ